เฮ็ดแต่ก่อนนะ
เอายืนให้กินให้เพิ่นบ่
เอาคุณล้นนะ เฮาอะไรเอาคีมคีมบิดเนาะสายเนาะสายทองนี่นะ คีมบิดแล้วเพิ่นว่าปกติเขามีเฮอบิดนี่นะบ่อะไรชุบเชื้อโรคว่ะ บ่อะไรชุบเชื้อโรคนะเพิ่นมีเพิ่นเพิ่นมีเฮอบิด
เฮ็ดหยังหัวหน้านี่
เพิ่นเว้าได้ไหม
โอ้มางแอร์นะ นายแอร์ ติดต่อได้ฝากเบอร์ไว้ตามตรงหน้าจอกันเด้อ นี่คือช่างแอร์ในตำนานเนาะ
ใหญ่อยู่บ่
โอ้ สูสีเดียวกันกับประกัน
ใช่วะ
อืม สูสีเดียวกันนะบักแสดงกันนะ
อันนี้คือถือคุกนอนเบิ่งทรง
ไม่ได้เล็กเลยครับ
ท่านผู้ชมดีๆอยู่เนาะ มันต้องอย่างนี้
เฮ็ดหยังหัวหน้านี่
ง่าย
บานแอร์บานแฟร์
บ้านแฟหรือบ้านทอ
บานทอ
ตอนนี้มาสอนเนาะวิธีบันทอแอเพิ่นนะ
มีแน่นอนนะ
เออครับเออ
ช่างแอในตำนาน
เล็กหรือไม่เล็กเล็กหรือไม่เล็ก
ท่อนี่คือท่อแน่ก่อน
ฮ่าไม่เลย
ขนาดมัน
เออไม่เลยได้ดูแล้วยัย
ภาคมานำนะแม่
เออ
อธิบาย
เออ
ท่อ
อธิบายวิธีเฮ็ดเอาเฮ็ดแอเนาะ
ทอขนาดยังบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าบ้านทอแอ
ทอดโอ้โห
เอ้า
ชุดเล็กเลย
ทันนี้กันโอ้
อะไรวะ
นี่ใช่ก่อนหนึ่งทับสองว่ะทับสามทับสี่ที่
หนึ่งทับยังเนี่ย
ครับสอง
หนึ่งทับสอง
หนึ่งทับสองทับสามทับสี่
โอเคบ่
นี่คือช่างแอร์ในตำนาน
สี่
บ่
ไม่
สิบสอง
ใส่ถุงมือวะแกต้องบ่ใส่ถุงมือ
มันไม่เล็กนะครับพี่
จมจำชะลองมึงดู
ว่าพี่แซมตัวนี้สิบสองพัน
ฮะ
สิบสองพัน
สิบแปด
ยาวไว้
ไปหน่อย
บ่หักมาพี่เอาอันนี้มันยังย่ออีกเออย่ออีกก็ได้
ตะเบอร์มัน ไกลโพสอันนี้
เออย่อเขาก็ได้ไปแล้วเถียง
สิได้อยู่บ่
มาเท่าไหร่ดิ
หักตัวนี้เขา
โอ้
โอเคป่ะโอเค
มันยังบ่หุ้มปานใด
ตัวอย่างแล้วนี่
ให้มันซื้อกันบ่ซื้อ
มีโหไปซึมแล้ว
บ่ซื้อบ่ซื้ออันนี้
ขั้นตอนต่อไปนี่แม่นอัดแรงดันเนาะอัดแรงดันแอร์ให้อยากรู้ว่าท่อมันสิรั่วบ่หรือบ่รั่วนะ
คันมันคันมันหัวมันเป็นอะไรนี่
คันรั่วแล้วมันดังซีด
<laughs>
รั่วแล้วมันลมมันจะเข็มเกมันจะ
ถอยลงมา
ถอยลงมาหลุดลงมาหลุดลงมาเนาะเขาอัดอยู่ประมาณอยู่
เบื้อง ร้อย
เอ่ออัดอยู่ประมาณอยู่สองร้อยนี่ก็โอเคแล้วเนาะท่อเขามันสั้นคันท่อยาวเขาเอออัดหลายโอ้ช่างแอร์เห็นนี่จะคิดจังไดบอกกูอีกแล้ววะ
อันนี้ก็บ่ฮู้บ่ได้เนาะ
อืม
มีเด็กบอล
สร้างแอสร้างมั่ว <laughs>
ช่างงงๆเทาๆ
เออยืน
เปิดได้มื้อเดียวมื้อมาเติมน้ำยา
เออ
โอ้ย
ดีไป
เปิดเกต
นี่เปิดเนาะ
อันลมอันอันหยังอันลมเขาเนาะ
อัดลมเข้าเนาะ
สร้างใหญ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สร้างน้อย
อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้
แต่เบิ่งอยู่เข็มเกียร์อยู่อันนี้เฮามันตายเนาะเอาบ่เบิ่งก็ได้
เอาขึ้นมาขึ้น
เอามันค่อยขึ้นเนาะเด้
ขึ้นเด้
ท่อสั้นของอัดอยู่สองร้อยก็ได้เนาะบ่ต้องจำเป็นฮอดสามร้อยอัดอยู่สองร้อยห้าสิบเนาะ
กันทอกันทอยาวดิ
ท่อยาวจะอัดอยู่สามร้อย
สามร้อยเนาะ
ถ้ามันแล่นมาผมก็อัดฮอดสี่ร้อยไปแล้ว
เอาเก็บเอาเก็บตัวใดกินจิโน่ดิตัวดำเลยบอก
เข็มตัวยาว
ฮะเอาตัวดำเลยดิ
บอกเออแต่ดำนี่สามร้อยสองร้อยเออไม่ใส่มือถุงมือเลย
เก้กับพ่อถิ่มเลยเนาะ
เอาเสือเกเกไม้หัวหน้ามาละ ปิดเลย นี่เดี๋ยว นี่มันจะอยู่ หรือเข็มเล็กนี่นี่ ถ้ามันห่วมนั้นสิหลุดลงมาแล้ว ใช่เนาะอันนี้ขั้นตอนการต่อ
อ้าว
<coughs> ครับนี่เราก็จะปอกสายก่อนคันบ่ปอกนี่บ่ได้นี่นะ
กระเตย มีอยู่ว่าผู้อยู่เบิ่ง บ่กูตีน
ปอกสายก่อนนี่ ปอกสายมันยาวเราก็ตัดนี่เห็นบ่ ทำนี้เราก็ถ้าจริงๆเราหั่นเข้าไปนี่มันแตกไงนะ เนาะ
สมมุติเราอยากเอาสายสีแดงกับสายสีดำมัดใส่กันเลยก็ได้บ่
บ่ได้แล้วมาใส่กันก็ตุ้มเลยแหละเนาะมันบ่ถูกหลักการเนาะ
ระเบิดบ่
ระเบิดนี่เรามันต้องเลี้ยวเข้ากัน กะว่านี่แทกก่อนเออโอเคนี่เราตัด นี่ อีกครั้งหนึ่ง อันนี้กาวฝากไว้ก่อนนี่แต่มันสั้นแท้นี่
คันปะตัวทีบเขาสิเอาไปดมบ่วะ
นี่ขั้นตอนการต่อ ไฟเนาะเข้าหาระบบแอร์ หลายคนอาจหลายท่านอาจจะรู้เนาะอันนี้มัน ระบบในสร้างไฟหรือว่าสร้างแอร์อาจจะรู้ถ้าบ่รู้ก็ แนะนำมาถามสอบถามได้เนาะนำ อ่า สหายอันนั้นทองดำเนาะวงคำเหล่าเนาะ
พวกเดียว
เออ บ้านเพิ่นก็โอ้ย บ้านเพิ่นก็บ่อยู่กวางอยู่ไกลดอกแข่งสวรรค์นะเขตเนาะติดต่อหาเพิ่นได้ มันอยากสามารถตั้งแอร์อยู่เวียงก็ได้เนาะ เป็นกันเองเนาะ
ได้ยินมาดีกว่า
เราจะแย่คนนี้เนี่ยบ่แม่น นี่อันนี้เป็นพอันนี้พักเข้าเนาะจาก มาจาก ซี บี เนาะเอาเจ้าเข้านี่เนาะ สุดเข้าไป
เอาเก่าด้วยเด้อ
เออ ในการขั้นตอนการต่อเนาะ วันนี้ ตัวนี้มันจะแม่น หากที่ไปหา อ่า แผง อันนี้อันนี้จะเป็นเข้าไปหาทางแผง เย็นเนาะแผงที่ทำงานออกมาเป็นความเย็นของแอร์เนาะ นี่กระแทกลงมา โอ้โหง่ายแท้ ถ้ามันได้อยู่ระดับเดียวกันเนาะเพื่อบ่ให้เป็นการ ผู้เขียนมันจึงบ่ยากเนาะ
ดี ผมหมดชื่อเขา
ตัดเนาะอาจจะบ่ได้เฮ็ด ยาวปานใดเนาะอาจจะตัดเข้า ในอีกสองครั้งแล้วก็ หนีบเลย กาวอันนี้เราเฮ็ดผิดแล้วเนาะกาวนี่เนาะ ออกซะ ตัดนี่กับ control เนาะ อันนี้ระบบอันนี้สายขาวนี่มันสายสาย control ของมันเนาะ กาวนี้จะตัดขาดดี กาวนี้เราก็จะตัดขาดคือกันเนาะ นี่จะเป็นเข้า ตัวนี้จะเป็นออกไปหาแผงเย็นพุ่น อันนี้เราต่อต่อสีแดงก่อนก็ได้แต่เราอยากต่อสีแดงเนาะ
ว่าสีแดงม่วงมือคือ
เพราะว่าตอนนี้ว่าทันมีไฟเนาะ มันยัง isolate อยู่ในตู้อยู่เนาะ วิธีวิธีการปอกสายไฟ
อ่อนวิธีบอกอี
อืม อันนี้ อันนี้เขาปอกเอาอย่างไว้ ใส่ก็ได้หางปลานะ มันเบิ้ลแนวใส่หางปลา มันเป็นห้องเลย ถ้าเป็นแนวหนึ่งครับมันจะเป็นแปรๆเนาะเราจะใส่หางปลา เข้าไป แต่ว่าตัวนี้มันเป็นห้อง แอร์รุ่นนี้เป็นแอร์ของแท้เนาะ มาจาก สูงมาจากญี่ปุ่นโดยเฉพาะเนาะ มันจะเป็นห้องน้อยๆนี่เราบ่ใส่ก็ได้นี่นะนี่เห็นว่าห้องน้อยๆเราเราจะบ่ใส่หางปลาเนาะ
คือยังหลายแห่ง
เราจะนี่ซุบเข้าเลยเนาะ แต่ว่าเราบ่ทันฟ้าซุบ นี่ให้มันแล้วก่อน
ได้
นี่ก็คือสายสีแดงเนาะเขาเอิ้นสีเขียวเด้อ อันนี้เราก็จะแวกแอร์เนาะ
นี่เป็นตี
แวกแอร์ก็คือว่าดูดอากาศออกเนาะ ดูดอากาศออก
ดูดความชื้น
นี่ก็คือดูดความชื้น อากาศอยู่ภายในเนาะเนาะว่าซั่นซะ
อ่ะเสียบบ่
เราก็เปิด เปิดแล้วเราก็ เปิดเนี่ย ตอนนี้มันจะดูดออกเนาะแต่มันดูดออกเลยละแวกจักน้อย
ถ้าถ้าว่ามันนั่น มันโหเลยมันซึมเลยมันตัวนี้ขึ้นบ่
บ่แล้วนี่อัดแรงดันแล้วละมีแต่เราสิดูดอากาศออกมา
บ่ดูดมันมันหลุดลงมาหลุดลงมาแล้ว
อืม
มีแต่มันลดลงเอง
ธรรมดา ถ้าเราอันบ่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 เปลี่ยนสายเนาะ เราหั่นเราเรา แบบเราหั่นอันนั้นออก แล้วเรามาใส่ให้มันเหลืออยู่ซาว เราก็แบ็กมันก็ดูดออกมาเป็นศูนย์องศาแล้วก็โอเค เราได้ติดตั้งมาแต่ต้นจนฮอดตอนจบเนาะ อันนี้เราก็คือการอัดฝาล้างเนาะแอร์เราก็ เรียบร้อยแล้วอัดปิดมันจะเดินเครื่องเต็ม speed แล้วก็เย็นเรียบร้อยเนาะ แล้ววันนี้เข้ามาแผงแผงเย็นเนาะ แผงเย็นของน้องแล้ว ติดตั้งเรียบร้อยสะอาด ตัวนั้นเนาะเรียบร้อยนี่แต่ถ้าเปิดแล้วก็เย็นมาเลย โอเค อันนี้ก็คือการ ทดสอบว่ามันซี ซีเย็นหรือบ่เนาะเปิดก่อนโอ้เดี๋ยวว่าเรายังไม่ได้ต่อไฟที่นี่
อย่างเงี้ยนะ
ต่อเหรอเอามือเนาะจะได้มาพบกันใหม่กับการติดตั้งแอร์อีกหน่อยนึงเนาะสำหรับมื้อนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะแอร์หนึ่งหน่วยเนาะ
มือไหนเด้
อันนั้นก็ทีมงานติดตั้งแอร์เนาะคือกันเนาะไอ้นุ่ม มดแดงเนาะ นั่นก็จะมื้ออื่นเนาะเจอกันใหม่ มื้อนี้ก้าวคำว่า สบายดี